สวัสดีลูกป .สอง ทุกคนเลยนะคะ ในคลิปนี้นะคะคุณนุ่นจะพาทบทวนในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ เรื่องแรกนะคะก็คือจะทบทวนตั้งแต่จำนวนคู่แล้วก็จำนวนคี่นะคะ เด็กๆมาดูกันเลย เด็กๆดูนะคะ ว่า มีอะไรบ้างนะคะ เริ่มที่เลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่ เลขห้าเลขหกเลขเจ็ด เลขแปด เลขเก้า เลขสิบนะคะเด็กๆมาดูนะคะว่า นักเรียนจะสังเกตนะคะว่าจำนวนคู่นะคะจะมี สอง สี่ หก แปด แล้วก็สิบนะคะ ถ้าหากว่านำสิ่งของเนี่ยมาจัดเป็นคู่เนี่ยเขาก็จะครบคู่ได้พอดีเลยนะคะ สอง สี่ หก แปด สิบ นะคะ ถ้าเขาจับเป็นคู่เนี่ย จะครบคู่ได้พอดีพอดีเลยนะคะ อ่า เด็กๆดูนะคะ ถ้าหากว่าเป็นจำนวนคี่นะคะจำนวนคี่ก็คือ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า เด็กๆดูรูปไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ อ่ะถ้าหากว่านำจับเป็นคู่เนี่ยเขาจะเหลือเศษหนึ่งทุกจำนวนเลยนะคะะดูที่รูป สาม ห้า เจ็ด แล้วก็เก้านะคะ ะพอจับคู่แล้วเนี่ยเขาจะมีเศษมาออกอ่ะมาด้วยนะคะ เศษของเขา อ่ะเนี่ยก็คือจำนวนคู่แล้วก็จำนวนคี่นะคะ อ่ะ โอเค อ่า เด็กๆนะคะมาดูหลักแล้วก็ค่าเลขโดดในแต่ละหลักแล้วก็เขียนอยู่ในรูปของการกระจายนะคะอันนี้คุณนุ่นก็จะสรุปให้เราอีกทีนึงนะคะ อ่ะเด็กๆมาดูเลยนะคะจากรูปตรงนี้นะคะเราก็สามารถเขียนเป็นตัวเลขได้นะคะก็คือ สี่ร้อยห้าสิบสาม ซึ่ง สี่ จะอยู่ในหลักร้อย ห้า อยู่ในหลักสิบ และ สาม อยู่ในหลักหน่วยนะคะอ่ะ เราก็จะได้ตัวเลขออกมาแล้วก็ค่าประจำหลักของเขานะคะซึ่งหลักหน่วยเนี่ยคือสามเนี่ยเขาจะมีค่าเป็นสามนะคะหลักอ่าห้าเนี่ยอยู่ในหลักสิบนะคะเขาก็จะมีค่าเป็นห้าสิบนะคะสี่นะคะอยู่ในหลักร้อยเขาก็จะมีค่าเป็นสี่ร้อยนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะเราก็สามารถนำตัวเลขที่เราเขียนเมื่อกี้นะคะ อ่า สามารถเขียนอยู่ในรูปของการกระจายได้อีกนะคะอย่างเช่นอ่ะ หกร้อยห้าสิบสองนะคะตรงนี้เราสามารถเขียนอยู่ในรูปของการกระจายนะคะได้เป็นหกร้อยบวกห้าสิบบวกสองนั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้นักเรียนดูนะคะ คุณครูจะพาขึ้นในเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวนนะคะเป็นการทบทวนอีกเด็กๆดูค่ะเจ็ดร้อยหกสิบสองนะคะ อ่ะจากรูปเราก็สามารถเขียนเป็นตัวเลขแล้วก็สามารถเขียนอยู่ในรูปของการกระจายได้เจ็ดร้อยบวกหกสิบบวกสองนะคะ อ่ะหกร้อยเจ็ดสิบสองก็สามารถเขียนตัวเลขนะคะจากรูปเขียนตัวเลขแล้วก็สามารถเขียนอยู่ในรูปของการกระจายได้หกร้อยบวกเจ็ดสิบบวกสองนะคะอ่ะทีนี้นักเรียนสังเกตดูนะคะตรงที่หลักร้อยของเขานะคะเป็นยังไงคะอ่ะเจ็ดร้อยมากกว่าหกร้อยนะคะก็สามารถสรุปได้เลยว่า เจ็ดร้อยหกสิบสอง นะคะ มากกว่า หกร้อยเจ็ดสิบสอง นั่นเองอ่ะทีนี้การเรียงลำดับจำนวนนะคะ เรียงลำดับจำนวนเนี่ยเขาสามารถเรียงลำดับได้สองลักษณะนะคะอ่ะลักษณะที่หนึ่งก็คือเขาจะเรียงจากน้อยไปมากนะคะอ่ะอย่างเช่น ถ้าคุณนุ่นมี หนึ่งร้อยสิบ นะคะ ตัวถัดไปก็จะเป็น หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบสาม หนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยสิบหก หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยสิบเก้า และ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ ตัวนี้ก็เป็นการเรียงลำดับจาก หนึ่งร้อยสิบ นะคะ ไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ โดยการนับเพิ่มทีละหนึ่งจากซ้ายไปขวานั่นเอง ทีนี้มาดูรูปแบบที่สองนะคะ ก็คือการเรียงลำดับจำนวนนะคะ จากมากไปหาน้อยเด็กๆมาดูนะคะ ถ้าหากว่าคุณนุ่นมีเส้นจำนวนให้เรานะคะ แล้วเริ่มที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ จากมากก็ไปหาน้อย ตัวถัดไปก็เป็น หนึ่งร้อยสิบเก้า หนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสิบหก หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่งร้อยสิบสาม หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด และก็ หนึ่งร้อยสิบ ตัวนี้ก็จะเป็นรูปแบบของการเรียงลำดับจากมากไปน้อยนั่นเองนะคะอ่ะก็เป็นการจบเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณนุ่นสรุปให้เราเพียงแค่เพียงแค่นี้นะคะ ก็จบบทที่หนึ่งไปแล้วนะคะ ตัวนี้เราครูก็จะให้เราไปทำทบทวนหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ ในหน้า ยี่สิบสาม แล้วก็ในหน้า ยี่สิบสี่ นะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ